TikTok ปิดการมองเห็นช่องของเราแน่นอนนะครับยอดวิวต่ำแน่นอนถ้าเราไม่เลิกทำเรื่องแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกับตี๋โอนะครับในช่อง TikTokBiz นะครับผมช่องที่ตี๋โอเนี่ยนำประสบการณ์นะครับจากการสร้างผู้ติดตามใน TikTok นะครับกว่า 2 ล้านคนนะครับผมมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมรวมไปถึงเรื่องที่ต้องห้ามนะครับเรื่องกฎต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนทำผิดกันนะครับผมจะทำให้ยอดวิวของเราหรือว่าคลิปของเรานะครับถูกลดการมองเห็นแน่นอนนะครับผมซึ่งมีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมยังไงฝากกด Subscribe ฝากกด See First ฝากกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับผมถ้าอยากจะมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะๆนะฮะป่ะโอเคนะครับเรื่องหนึ่งนะครับผมที่หลายคนทำผิดพลาดกันนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของโลโก้แบรนด์นะครับผมใน TikTok นะครับผมเขามีกฎ1ข้อนะครับผมนั่นก็คือการที่ห้ามให้เห็นโลโก้แบรนด์ต่างๆนะครับผมทั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วตี๋โออยากจะเล่าว่าเห็นโลโก้แบรนด์เนี่ยโอ้ถ้าไม่เห็นเลยเนี่ยมันลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้แบรนด์ Nike Nike Apple อะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เห็นเลยมันอาจจะทำคอนเทนต์ได้ยากนิดนึงนะครับผมในความคิดของตี๋โอเนี่ยทาง TikTok ก็อารุ่มอร่วยให้อยู่นะครับในฝั่งของโลโก้แบรนด์ต่างๆที่มันเป็นแบรนด์ต่างๆในตลาดเนี่ยได้ไม่เกิน 5 วินาทีถึง 10 วินาทีนะครับผมแต่มีโลโก้อยู่ 1 ประเภทนะครับผมที่ TikTok เนี่ยค่อนข้างซีเรียสมากเลยนะครับถ้าหากเห็นเกิน 5 วินาทีเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยที่จะลดการมองเห็นนั่นก็คือโลโก้แบรนด์ของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม Instagram YouTube นะครับผม Twitter นะครับผม ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างซีเรียสมากๆเลยถ้าเราทำคลิปแล้วมีโลโก้แบรนด์ของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆติดเกินประมาณ 5 วินาทีเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะไม่ได้รับการเปิดการมองเห็นนะครับหรือลดการมองเห็นนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าให้มองตามภาพรวมจริงๆนะครับผม TikTok เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนึงถูกต้องไหมครับผมแล้วการที่คลิปของเราเนี่ยโผล่แบรนด์ของโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ทำให้ TikTok คิดนะครับผมว่าเราจะดึงคนในแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับผมไปแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันอยู่เขาไม่อยากให้คนออกไปจากแพลตฟอร์มเขาถูกต้องไหมครับผมเพราะว่าแหล่งรายได้แหล่งหาเงินของ TikTok เนี่ยก็คือผู้คนในแพลตฟอร์มนะครับผมพอมีผู้คนในแพลตฟอร์มเยอะเขาก็สามารถโฆษณาขายสินค้าหรือว่าเอาโฆษณาจาก ผู้ที่อยากจะยิงโฆษณาเนี่ยมาได้เยอะนะครับผมถ้าไม่มีคนดูเนี่ยเขาก็มีรายได้ลดลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่อยากให้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องป้องกันคลิปตัวเองไม่ให้มีโลโก้ของโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆนะครับผมมาอยู่ในคลิปนะครับผมจะเป็นการปลอดภัยมากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก่อนที่จะมาคิดถึงเรื่องปิดการมองเห็นนะครับผมตี๋โออยากให้โฟกัสในเรื่องของ คอนเทนต์ก่อนนะครับเพราะมีคนมาปรึกษาตี๋โอหลายคนมากๆเลยนะครับโดนปิดการมองเห็นหรือเปล่าโดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้หรือเปล่านะครับเช็คจริงๆแล้วโลโก้แบรนด์ก็ไม่มีนะครับผมแบรนด์โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยก็ไม่มีโผล่มาแต่ว่าเนี่ยจะมีในส่วนของเรื่องคอนเทนต์นะครับที่จริงๆแล้วยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ยังไงก็อย่าเพิ่งโทษในส่วนของการมองเห็นนะครับผมเรื่องอย่าเพิ่งโทษในส่วนของกฎต่างๆของ TikTok นะครับให้กลับมาดูในฝั่งของคอนเทนต์เราก่อนละกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ตี๋โอพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้เพื่อนๆลองพัฒนาแล้วก็ลองดูคลิปของตัวเองว่ามันมีโลโก้แบรนด์อื่นๆหรือเปล่าเผื่อจะไปผิดกฎของTikTok และทำให้ช่องเราเนี่ยผู้ติดตามน้อยนะครับผมหรือไม่เติบโตสักทีนะครับหรือมียอดวิวที่น้อยลงตี๋โอมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกด see first ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ไว้ด้วยกันละกันนะครับผมหรือใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับสอบถามตี๋โอมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ